รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านที่ช่อง 9 MCOT HD แล้วนะครับ บ่ายโมง 50 นาทีโดยประมาณพบกันตรงนี้พร้อมด้วย ติดตามเนื้อหาสาระจากเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ในการที่จะนำมาบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มาสร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้ป่วยครับ วันนี้ก็เป็นคิวของโรงพยาบาลธนบุรีในการนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเทคโนโลยีก้าวหน้ายุคใหม่จริงๆครับ โรงพยาบาลธนบุรีในช่วงปีนี้ก็มีการนำเข้าเทคโนโลยีการแพทย์หลายต่อหลายอย่างเลยนะครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอก็จะทยอยนำมาให้ท่านได้เห็นว่าประสิทธิภาพศักยภาพของการบำบัดรักษารวมทั้งการตรวจวินิจฉัยด้วยเนี่ยหากปราศจากเครื่องมือที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีชั้นสูงมาเกี่ยวข้องแล้วก็ โอ้ใช้เวลาเยอะครับ ผู้ป่วยก็ต้องทนทรมานกันนาน อย่างเช่นกรณีของมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้โอ้โหการผ่าตัดก็คือ เปิดแผลใหญ่หน้าท้องนะครับ ยาวยาวมาก เพราะว่ามันจะต้อง ถ่างใช้เครื่องมือถ่าง เพื่อที่จะให้เครื่องมือแพทย์เนี่ยลงไป ข้างในถึงตรงตำแหน่งของ ต่อมลูกหมากได้ แล้วก็ ตัดออกมานะครับ นี่ก็คือเลาะออกมาโดยที่ว่าอาจจะ ต้องทรมานหน่อยนึงหลังจากที่ กำจัด มะเร็งต่อมลูกหมาก ก็จะต้องทำผู้ป่วยเนี่ยนะครับ เสียเลือดมาก พักฟื้นนาน แผลหายช้าหน่อยนึงนะพักฟื้นนานนี่ก็เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเพราะว่าเสียเลือดด้วย แล้วก็ต้องรอให้แผลสนิทด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้คุณหมอไม่ต้องไปยืนที่เตียงผ่าตัดผู้ป่วยแล้วครับ ยืนคนละที่เลย แต่ว่ายังไม่เล่าให้ฟังตอนนี้ เดี๋ยวให้ผู้ป่วยชายนะครับวัย 65 มาเล่าให้ฟังก่อนว่าที่เจอฤทธิ์ของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย เป็นยังไงบ้าง แล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจมา กำจัดที่โรงพยาบาลธนบุรี พบกับคุณเมธีรัตน์ก่อนเลยครับ
ช่วงแรกก็มีอาการแบบฉี่ กั้นไม่อยู่พอปวดฉี่ปุ๊บต้อง กั้นไม่อยู่มันจะออกเลยนะฮะฉี่จะออกเลยเป็นอยู่พักใหญ่นะครับทั้ง6 เดือนได้ครับประมาณนี้ เพราะนั้นก็เลยไปหาหมอคุณหมอ ตรวจ เขามาพบว่าค่า PSA เนี่ย มันสูงกว่ามาตรฐาน ครั้งแรกก็ยังไม่เท่าไหร่คุณหมอ ครั้งที่สองก็มาเช็คอีกทีให้ยาไปทานแล้วเช็คอีกที ว่ามันขึ้นไปอีกขยับสูงไปอีก ก็เลยคุณหมอให้ไปตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ ตัดชิ้นแรกครั้งแรกก็ไม่เจอ เมื่อให้ทำใหม่ครั้งหนึ่งไปเจอครั้งที่สองว่าเป็น มะเร็งอยู่ที่ต่อมลูกหมากพอดีหมอซึ่งเคยรักษาคุณพ่ออยู่แล้วสมัยก่อน ก็เลยแนะนำบอกเดี๋ยวพอดีที่ธนบุรีที่ก็มีเครื่องมือใหม่เข้ามา ก็ได้นัดที่จะทำเห็นบอกว่าดีไม่ต้องเปิดแผล แล้วก็ใช้เครื่องมือใหม่เข้าไปเป็นเจาะเข้าไปแค่นั้น แค่2-3 รู3 รูมารู้สึกเครื่องมือมันจะเข้าไป ทำงานที่ข้างในได้เอง
ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะที่มีขนาดเล็กมาก ซึ่งเมื่อมีเซลล์มะเร็งมาแพร่กระจายที่ต่อมเพิ่มขึ้นถึงระดับหนึ่งก็จะส่งผลให้ผู้ป่วยต้องทนทุกข์ทรมานจากการปัสสาวะไม่สะดวก โดยบางครั้งก็ไม่อาจกลั้นปัสสาวะได้ ขณะที่เซลล์มะเร็งก็จะแพร่กระจายมากขึ้นจนเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยถึงขั้นเสียชีวิต จริงๆแล้วผู้ป่วยชายท่านนี้นะครับก็เล่าให้ฟังด้วยว่าตัดสินใจมาเลือกใช้วิธีการผ่าตัดโดยเทคโนโลยียุคใหม่เป็นหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ยก็เพราะว่าทราบดีครับเพราะคุณพ่อก็เคยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมาเหมือนกัน แล้วก็ต้องใช้วิธีการผ่าเปิดหน้าท้อง เพื่อที่จะเอาถุงน้ำเชื้อแล้วก็ท่อพักถุงเชื้อเนี่ยออกมาพร้อมกันด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเครื่องมือแบบนี้ก็เลยจำเป็นครับ แต่ว่ารุ่นใหม่เทคโนโลยีใหม่ ให้ประโยชน์ยังไง เดี๋ยวอุ่นใจใกล้หมอพักสักครู่หนึ่งจะกลับมานำเสนอต่อไปครับ ท่านผู้ชมกำลังติดตามอุ่นใจใกล้หมอนำเสนอข้อมูลความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการแพทย์โดยโรงพยาบาลธนบุรีนะครับสำหรับบ่ายวันนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการใช้หุ่นยนต์ผ่าตัด เข้ามามีบทบาท จริงๆแล้วใช้รักษาผ่าตัดเนี่ยได้หลายโรคนะครับ แต่ว่า เราเน้นกันตรงนี้ก่อนนะครับว่ามะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยสำหรับท่านชายนะครับในพออายุเยอะโอกาสที่จะไปเจอมะเร็งต่อมลูกหมากก็มีไม่น้อยทีเดียว อย่างเช่นคุณเมธีรัตน์ที่เป็นผู้ป่วยวัย 65 ก็มาเข้ารับการ บำบัดรักษาด้วยการผ่าตัดก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการทำงานของหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนั้นช่วยคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์ในการ อำนวยประโยชน์ให้ทำงานได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นยังไงบ้าง ติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพทย์ที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมากำจัดมะเร็งต่อมลูกหมากให้กับคุณเมธีรัตน์ก็คือหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด ซึ่งถือว่าเป็นโฉมใหม่ของวงการแพทย์ในการผ่าตัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บหลายชนิดไม่เฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากด้วย แต่คุณหมอผู้ทำการผ่าตัดก็คือได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าไม่ต้องไปยืนชิดติดเตียงผ่าตัดเหมือนที่เราท่านเคยรู้เคยเห็นมาแต่เดิมครับคุณหมอผ่าตัดจะนั่งควบคุมสั่งการห่างจากเตียงผ่าตัดผู้ป่วย แต่สามารถบังคับแขนกลของหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่สอดผ่านรูขนาด 8-13 มิลลิเมตร เจาะไว้ที่หน้าท้องของผู้ป่วยรวม 4 รูสำหรับเป็นช่องทางสอดอุปกรณ์ผ่าตัดขนาดเล็กและเรียวยาวเข้าสู่ตำแหน่งต่อมลูกหมากที่จะผ่านั่นเอง กล้องโทรทัศน์ขนาดจิ๋วพร้อมแสงไฟถูกสอดเข้าไปด้วยจะช่วยขยายภาพบริเวณต่อมลูกหมากได้ 10 เท่า ช่วยให้คุณหมอเห็นต่อมลูกหมากจากหน้าจอได้ชัดทุกมุมมอง โดยคุณหมอจะบังคับข้อมือของหุ่นยนต์ให้โค้งงอทำการเลาะแยกเนื้องอกกับต่อมลูกหมากและตัดออกมาได้หมด โดยแยกเส้นประสาทที่มีอยู่โดยรอบเอาไว้ดังเดิม เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าประโยชน์จากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการแพทย์ยุคใหม่เนี่ยมีมากขนาดไหน นี่ก็ทำให้เรื่องงานยากนะครับ เมื่อก่อนนี้ผ่าตัดต่อมลูกหมากนี่โอ้โหกังวลกลัวกันกลัวจะตัดถูกเส้นประสาทสำคัญซะด้วย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ มีความก้าวหน้าอย่างนี้มา มีแขนกล ที่มันขยับอ้าก็ได้มุมเยอะกว่าในการที่มือข้อมือของหมอจริงๆเนี่ยนะครับจะเข้าไปในที่แคบๆอย่างนั้นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็โรงพยาบาลธนบุรีเห็นความสำคัญและความจำเป็นก็เลยนำเข้ามาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยใช้งานคุณเมธีรัตน์แล้วก็ผู้ป่วยท่านต่อๆมาแล้วก็สนใจตรงนี้นะครับค่าใช้จ่ายก็อาจจะใครที่มีระบบประกันสุขภาพเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จะยิ่งถูกใจทีเดียวเลย ติดต่อขอข้อมูลได้จากโรงพยาบาลธนบุรีนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอบ่ายวันนี้ โรงพยาบาลธนบุรีจะนำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของผลสำเร็จในการผ่าตัดต่อมลูกหมากกำจัดมะเร็งเนี่ยนะครับ โดยใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมานำเสนอในตอนต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ